ผมสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยเซลต้อมอัมโฮมคาร์วันนี้เราก็อยู่กันที่สาขาปลวกแดงมีรถลงมาอีกหนึ่งเทรลเลอร์ครับผมวันนี้มาดูรถสวยๆที่ลงเทรลเลอร์อ่ะเรามาไล่ดูตั้งแต่ตอนนี้มีอัลติสมี เรนเจอร์แล้วก็มี เทียน่ามีรีโวมี เอฟ ซี สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ เอฟ ซี ตอนนี้มี เอฟ ซี แล้วนะครับลงมาที่สาขาปลวกแดง ก็สวยๆทุกคันเลยหรือว่าอยากได้รีโวสี่ประตูตอนนี้รีโวสี่ประตูของเรามีมาหลายคันมากครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำแล้วก็สีบรอนซ์แล้วก็ เอ็ม จี ไฟว์ ใครที่หา เอ็ม จี ไฟว์ อยู่รีบเลยรีบเลยตอนนี้ราคาเบามาก เอ็ม จี ไฟว์ ผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นห้าเอ้ยไม่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ใช่แล้วก็มี New Vios อีกหนึ่งคันครับคันนี้ราคาแค่ สามแสนหน่อยๆเองโอ้โหผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทอีกโอ้โหแต่ละคันคือสวยมากครับตอนนี้คือรถบ้านเดิมๆรถแท้ตอนนี้เขาเรียกว่าเข้ามาเติมสต็อกกันให้แบบแน่นๆกันเลยเรามาต่อกันเลยดีกว่าตอนนี้ก็กำลังทำเอาเอารถลงกันเนาะ ลูกค้าคนไหนที่อยากได้รถไว้ใช้งานราคาประหยัดประหยัดเข้ามาสอบถามกันได้นะครับอาร์มโฮมคาร์ยินดีให้บริการอ่าเดี๋ยวเรามาคอยดูถ้าลูกค้าคันไหนที่คนไหน ท่านไหนที่สนใจคันไหนพิเศษทักมาได้ที่อาร์มโฮมคาร์หรือติดต่อเซลต้อมเบอร์ ศูนย์ หก ห้า สี่ สอง หก แปด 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 สอง ได้เลยครับยินดีให้บริการแล้วก็ให้ข้อมูลลูกค้าทุกท่านนะครับ ไม่ว่าอยากจะดูรายละเอียดของตัวรถหรือว่าภายในตัวรถ แต่ละคันตอนนี้หรือว่าเข้าไปดูในรีวิวของเราก็ได้เนาะรีวิว Facebook ไอ้ YouTube อาร์มโฮมคาร์เรารีวิวให้ลูกค้าได้เห็นเจาะลึกรถทุกคันไม่ว่าจะเป็นรถบ้านเดิมๆหรือแอบจะมีแอบแต่งมาบ้างแต่งซิ่งจากเจ้าของเดิมมาบ้างเราก็มีครบคันให้ลูกค้าได้เลือกมีเรทผ่อนตั้งแต่ สามพัน จนถึงหมื่นกว่าบาทก็มีครับราคาผ่อนนี้คือฟรีดาวน์นะครับต้องบอกก่อนราคานี้คือฟรีดาวน์นะ เทียน่าตอนนี้เป็นอันนี้เราเปิดเป็นรถตัดคือเรารถตัดนี่คืออะไรคือรถขายสดครับคันนี้ขายสดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้เจ้าเทียน่าคันนี้สีแจ่มๆอย่างนี้มาพร้อมแม็กขอบสิบขอบสิบอะไรสิบเจ็ดอย่างนี้โอ้โหสวยๆอย่างนี้ก็ รีบๆให้ไวเลยนะครับคันนี้อยู่แค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับหรือโทรหาเซลต้อม ศูนย์ หก ห้า สี่ สอง หก แปด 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 สอง ได้เลยนะครับผมอ่าหรือว่าจากได้พวกเรนเจอร์ราคาสบายๆสี่ประตูคันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ หกพัน เองโอ้โหสวย สวยๆกันทุกคันเลยต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าเรามาเติมสต็อกกันแน่นๆเข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้นะครับผมอ่า ลงกันให้ดูกันแบบสดๆร้อนๆดูไปไงภายใต้คือของเดิมๆเดิมๆท่อเดิมเลยนะแต่ละคันคือแบบสวยมากรถเรามีรับประกันหลังการขายแล้วก็มีบริการช่วยเหลือรับประกันเครื่องเกียร์กล่องนานหนึ่งปีแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานหนึ่งปีเหมือนกันครับกรณีรถแบตหมดน้ำมันหมดยางรั่วยางแตกหรือรถเกิดเสียกลางทางเรามีบริการรถสไลด์ช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงนานหนึ่งปีครับผม อ่าเรียกกันว่าใช้งานกันยาวๆประกันกันคุ้มๆกันเลยดีกว่า หรือว่าจะผ่านศูนย์ก็ได้แล้วก็มีประกันจากตัวร้านแถมเพิ่มขึ้นไปช่วยอีกโอ้โหครบขนาดนี้อาร์มโฮมคาร์ที่นี่ที่เดียวแน่นอน คือถ้าเราสนใจมาเป็นครอบครัวอัมโฮมคาร์ยินดีให้บริการแล้วก็ปรึกษาทุกเรื่องครับผมจะได้เป็นครอบครัวเดียวกันมีปัญหาอะไรปรึกษาได้สอบถามได้ครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ทุกคันครับผมแล้วก็ ติดตรงไหนติดปัญหาตรงไหนแบ็คลิสต์ก็ออกได้เกษตรกรก็ออกได้ชาวไร่ชาวสวนกรีดยางก็ออกได้เหมือนกันครับออกได้ทุกอาชีพเลยตอนนี้ เขาเรียกว่า support กันแน่นๆเลยหรือว่าอยากได้เจ้าอัลติสราคาผ่อนสบายๆผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับผม สอบถามได้ครับลูกค้าคนไหนที่อยากได้รถไว้ใช้งานเพราะช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วด้วยเผื่ออยากได้รถไว้ ขับกลับบ้านต่างจังหวัดดีกว่าเนาะ จะได้ขับกันแบบสบายๆเดินทางกันเพราะช่วงนี้ก็การเดินทางเป็นเรื่องที่สำคัญ แดดก็ร้อนด้วยจะขับมอเตอร์ไซค์ก็ลำบากฝนเดี๋ยวฝนตกอีกเดี๋ยวก็หนาวอีกโอ้โหตายไหนจะมีเมียน้อยอีกโอ้แย่เลยแย่แย่แย่อย่างงี้แย่ ก็ไว้ไปใช้งานครอบครัวด้วยแบบมีลูกเด็กเล็กแดงพาพ่อแม่ได้ไปเที่ยวด้วยครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถไว้ใช้งานเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรีวิวอีกทีหนึ่งของแต่ละคันเจาะจงรถแต่ละรุ่นแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นภายในห้องเครื่องก็เดี๋ยวรอชมกันได้เลยครับโอเคครับวันนี้ก็ถ้าลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากดูรถคันไหนเป็นพิเศษก็ทักมาได้ที่ Facebook ครับรถมือสองอัมโฮมคาร์หรือว่าติดตามทางช่อง YouTube ของพวกเราก็อัมโฮมคาร์ยินดีให้บริการครับหรือว่าโทรหาผมเซลต้อมศูนย์หกห้า สี่สองหก แปดแปดแปดสองได้เลยครับยินดีให้บริการครับวันนี้ก็สวัสดีครับ